สวัสดีค่ะ อันอันนะคะแล้วก็อยู่กับช่องอันขายฟอร์ด Channel นะคะ แล้วเราก็อยู่ที่เดิมที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ วันนี้เราพามาพบกับนะคะเอเวอเรสต์รุ่นฮิตเลยขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ นั่นคือเจ้าตัว Everest สิบนะคะ ตัวนี้เป็น Everest สิบ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่อันไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่เลยนะคะ นั่นคือชุดแต่งของเจ้าตัว AKC นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้าตัว Everest สิบ คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะว่าตัว Everest สิบ นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะคะ จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งแต่งออกมาแล้วแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เพราะว่าชุดแต่งสามารถใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวอันพาไปรีวิวนะคะว่าเจ้าตัวชุดแต่งนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นลูกค้านะคะของอันนะคะ เป็นแฟนคลับเนาะอยู่ที่นครศรีนะคะ ชื่อคุณกิ๊กนะคะ ก็ซื้อรถกับน้องอันแล้วก็ให้อันจัดแต่งทรงให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ที่เป็นสีโครเมียมนะคะ ปกติเราจะเห็นเป็นสีดำนะคะ สีดำเงาสีดำด้านนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้คือเลือกเป็นสี โครเมียมนะคะ ก็จะทำให้ตัวของฝากระโปรงรถนะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กระจังหน้านะคะ เลือกเป็นแบบ FORD นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟหน้า สาม จุดนะคะ ที่ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีส้มหรือสีขาวนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรำครึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือระบายความร้อนได้ดีนะคะ ในตัวของรุ่น Everest สิบ นะคะเขาให้ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าออโต้มาอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลางวันเขาจะปิด กลางคืนเขาจะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ อันก็เพิ่มเติมในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ ชุดแต่งนะคะที่อันไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะคะ ปกติจะรีวิวเป็นตัว Victor Raptor นะคะ ตอนนี้เป็นลูกค้า request เองเลยว่าน้องอันอยากได้เป็นชุดแต่งของ AKC นะคะ มีให้นะคะ มี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ V อะไรสามารถแจ้งกันได้เลยนะคะ ซึ่งชุดแต่งของตัว AKC เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของกันชนด้านหน้านะคะ ซึ่งกันชนด้านหน้าของเขานะคะ ความพิเศษก็คือจะมีไฟนะคะ ทั้ง สองจุดนะคะ ไฟด้านข้างนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ จะเป็นการครอบกันชนหน้าเข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ มีให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็มีติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มเติมอีก สี่ จุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของตัว ล้อนะคะ ตัวล้อนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ พร้อมกับยางที่เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทั้งถนนดำและถนนขรุขระนะคะ เลือกเป็นสเปคยาง สองเจ็ดห้า นะคะ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ที่ลูกค้าเลือกนะคะ จะเป็นลายเขากวางแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของครอบเบรกนะคะ สีเขียวมะนาวจี๊ดแบบนี้เลยนะคะทำให้ล้อนะคะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับชุดของ AKC อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวอันจะพาชมต่อไปนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ ทำการ wrap สติกเกอร์เพิ่มด้วยนะคะ รถเป็นสีเทาดำนะคะ ก็ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นตัวสีเทาดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ภายในนะคะของเจ้าตัว Everest สิบนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวของกระจกนะคะครอบเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ แล้วก็ครอบมือจับก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ในส่วนด้านในนะคะของเจ้าตัว Everest สิบนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ แล้วก็แปรผันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของในส่วนของหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นขนาด ดิจิตอล แปด นิ้วนะคะ แล้วก็มีหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายเลยนะคะ รวมถึงสามารถที่จะ connect กับแอป Ford Fast สั่งสตาร์ทรถนะคะ ดับรถได้จากมือถือเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก speed นะคะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้านะคะ ถึง สี่ โหมดนะคะ ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ กว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ ถุงลมนิรภัยในเอเวอเรสต์ถึง เจ็ด ลูกเลยนะคะสำหรับเอเวอเรสต์นะคะ การ wrap หลังคานะคะ ก็จะเป็นแบบครึ่งแบบนี้เลยนะคะ wrap หลังคาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีดำเงาหรือดำด้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ Everest สิบ ปกติแล้วไฟท้ายเขาจะไม่ใช่แบบเต็มระบบแบบนี้นะคะ อันก็ทำการเบิกไฟท้ายศูนย์นะคะ ใส่ให้ลูกค้าเป็นแบบ signature แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของไฟท้ายนะคะ ที่เป็นขีดยาวแบบนี้นะคะ เป็นแบบใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็คือขีดยาวจะสุดถึงตัวของฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีแบบครึ่งนะคะ อันนี้คือแบบใหม่ล่าสุดนะคะ พร้อมกับเพิ่มเติมในส่วนของตัว Everest นะคะ ที่เวลาเบรกจะเป็นไฟสีแดงนะคะ แล้วก็เวลาเราถอยหลังจะเป็นไฟสีขาวนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายของตัวอ่า เอ เค ซี นะคะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกิมมิคในส่วนของตัวอ่าสปอร์ตนะคะ ด้านนี้นะคะ ซึ่งจะทำเป็นสีโครเมียมนะคะ เหมือนกับตัวกระจังหน้านะคะ ฝาท้ายเดิมนะคะของรุ่น Everest สิบ เนี่ยจะเป็นแบบ manual นะคะ ก็ทำการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญนะที่นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าถ้าเป็นตัว Everest สิบ นะคะ จะไม่สามารถใส่ได้ใส่ได้นะคะ อันใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกดเปิดจากฝาท้ายได้นะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับได้รวมถึงกุญแจรีโมทนะคะ ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะตัว Everest สิบ นะคะ ตกแต่งเป็นชุด เอ เค ซี นะคะ หรือ Victor นะคะ ก็สามารถสอบถามอันได้นะคะ หรือเข้ามาดูรถได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เข้ามา test รถดูก่อนได้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ